สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Doors But Bad V สอง กันนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนต้องบอกเลยว่าเขาบอกว่ามันอัปเดตใหม่นะผมสำหรับ Doors But Bad V สอง ซึ่งจริงๆแล้วพี่เคยเล่นแต่ Doors But Bad เว้ยแต่ไอ V สอง V สาม V สี่ V ห้า อะไรเงี้ยพี่เห็นมันเต็มไปหมดเลยครับผมแต่ก็ยังไม่เคยเล่นนะวันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันครับผมทุกคนจะเป็นยังไงไปกันครับผม <laughs> ทุกคนดู ดูตัวนี้ดิ <laughs> โคตรเท่ อันนี้อะไรอ่ะ join chat server โอเคไม่จอยครับผมไปแล้วครับผมจังหวะนี้ริฟที่มีคนเดียวอยู่ที่ไหนไปคนเดียวก่อนครับผมปกติพี่ไปคนเดียวก่อนนะฮะเอาละครับผมมีซื้อด้วยอ่ะพี่ไม่มีตังค์เลยครับผมซื้อร้อยยี่สิบลูกบิดซื้อหกสิบเฮ้ยมีไฟด้วย <laughs> ไฟมันมีอะไรวะคืออะไรวะมันเป็นไฟครับผมอันนี้ห้า Robux ไม่มี อ่าอันนี้กุญแจกุญแจคล้ายเป็นกุญแจหัวกะโหลกอะไรอย่างงี้ pick lock พี่ว่าอันนี้ไม้กระเขียนมีไม้กระเขียนด้วยเหรอคือเขาอัปเดตครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นต้องลองเล่นหน่อยเนาะมันเป็นยังไงครับผม นั่งย่อก็ไม่ได้กระโดดก็ไม่ได้ ออกลิฟต์ ก็ออกไม่ได้ <laughs> ออกได้แล้วครับผมต้องรอรอบใช่ไหมไอ้ ทำไมน่ารักเลยเราร้องไห้ทำไมเรา เอาละผมทุกคน <laughs> กดรัวมันจะไม่ดังครับผมอย่ากดรัวนะฮะ โอเคโอ้โหกุญแจอยู่สูงเหลือเกินวะ หรือเรานั่งย่ออยู่ก็ไม่นี่หว่า ก็ยืนนะ โอเค นี่ครับผม อ่าเราเข้าตู้แบบนี้เลยอ่ะแล้วออกไงอ่ะโอ้โห เข้าออกต้องมองข้างล่างว่ะอะไรกันครับเนี่ยอันนี้เขาบอกเป็น remaster ด้วยครับผม ซึ่งเราต้องลองดูอ่ะโอ้โหทำประตูมาสวยขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีอะไรมีอะไรในเกมหรือเปล่าก็ไม่มีครับผมห้องที่สองนะเอ้ยไม่มีประตูบอกด้วยว่าห้องที่เท่าไหร่ แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยห้องที่สามครับผมนับเองเลยใช่ไหม นั่นน่ะเขาบอกดอสองประตูอยู่ครับผมเห็นไหมตรงแถบอ่ะ สามเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย <laughs> ทุกคนมีเลเซอร์ด้วยนึกว่าเหยียบเราจะตายครับผมไม่ตายฮะ ห้องที่สี่ครับผมเรานับตามไอ้นั่นแล้วกันเนาะที่เขาเขียนว่าดอสี่ไว้อะ โอเคห้องที่ห้าครับผม มันจะมีอะไรฮะโอ้เรามีเงินด้วยอะ เอ้าได้สิบแล้วครับผม โอเคถือว่าสวยงามยี่สิบเฮ้ยเราได้ไฟแช็กเหรอเฮ้ยไม่ใช่ว่ะยา อ๋อกินแล้ววิ่งเร็วครับผม หุ้ยโอ้โหกุญแจ โอ้โหด่วนจีเลยมันวิ่งเร็วนานไหมนะ เร็ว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 เดี๋ยวหมดวิ่งเร็ว ห้องที่หกครับผมโอ้โหหมดแล้วว่าไวเกินห้องที่เจ็ด เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อะไรวะ What งงครับผม เฮ้ยเจ้ารัดคือมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคือมันพูดแบบเสียงมาปุ๊บ มาปั๊บเอ้ยไอ้ชัวฮ่า <laughs> เสียงมาปุ๊บคือมันมาปั๊บตู้บ่นเรื่องรัดอยู่นะนี่ เฮ้ย เอา แล้วเราจะรู้ไหมนะ โอ้โหมีเจ้าดูบด้วยแต่ขอโทษเถอะคุณคุณเดี๋ยว คุณไม่ได้เขียนป้าย ไอ้ดูบออกมาคุยกันก่อนดิมานี่ดิ ไม่ได้เขียนป้ายแล้วตูจะรู้ไหมว่าประตูไหนเป็นประตูจริงประตูหลอกโอ้โห โอ้โห ขึ้นเลย ขึ้นเลยครับผม ทำกันอย่างนี้ก็ได้วะ <laughs> ทุกคนไม่ต้องไปใส่ใจครับผมอันนี้พี่มารีวิวให้ดูเฉยๆนะก็คือถ้าใครดูแล้วอยากจะมาเล่นก็มาได้ครับผมส่วนใครไม่อยากเล่นก็แค่ดูไงครับทุกคนใช่ไหมมันก็เหมือนการรีวิวครับผมว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับผมถูกป่ะ พี่ก็มารีวิวแค่นั้นแหละมันก็ไม่มีอะไร เออ <laughs> มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะนี่โหระยะได้อย่างเยอะมาสไลด์อุ้ยอายอุ้ยอายอุ้ยมีอายด้วยทำไปเล่น รับตังค์รับตังค์หมดแล้วเหรอโอ้โหไวไป โถเอ้ยทำเป็นมีประตูหลอกแต่ปะโถเอ้ยไม่มีเขียนเลข ตัวโอ้โห โอ้โหกุญแจอยู่ไหนวะ เฮ้ยแต่มันมันได้ยาง่ายมากครับผมต้องบอกก่อนเลยมันได้ยาง่ายครับผม นี่พี่มาถึงห้องที่สิบเจ็ดแล้วเหรอ ก็ดีมั้ง ก็ <laughs> เอาไปไป เออนั่นแหละโอ้ยจะเจอเจ้าซีครับผมมีเจ้าซีกับเขาด้วยว่ะเอาเรื่องครับผม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองฮะเปิดทางยาวๆเปิดทางให้เจ้าซีเลยโอ้โหเดี๋ยวปูพรมด้วยนะปูพรมด้วยนะ <laughs> ห้องเจ้าซีมีปูพรมเอาละมาดูเจ้าซีกันครับผม นี่ฉบับ remaster สวยอยู่ครับผมเอาแล้วทำไมให้ตูมองทางนั้นน่ะ อันเนี้ยมันไม่มีให้ย่อเว้ยทุกคนเพราะว่าเพราะฉะนั้นโอ้ยโอ้โหติด เอาวิ่งวน โอ้โห มันเป็นเหลี่ยม โอ้ดูมือก็ดีน่ารักนะ <laughs> ดูมือก็ดีน่ารักนะ ก็ดีครับผม ฉันจะต้องรอนายหรือเปล่าเนี่ยเจ้าทิก ฮะ ฉันก็อยากรอนายอยู่นะนายก็ไม่รีบเดินมาไวๆอ่ะ โอเคโอเคโอเคหายไปแล้ว เขาหายไปแล้วครับผมทุกคน เอ้า อะไรวะ What ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยครับผม <laughs> ห้องที่สามสิบฮะอุ้ยอะไรอะไร อะไรอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเข้าใจแล้วเมื่อ พี่ว่าห้องเนี้ยมันคือห้องแดงใช่ไหม ถ้าเป็นในฉบับแบบปกติมันคือห้องแดงเว้ยทุกคนใช่ปะ เออเขาก็เลยเอาเส้นอะไรแดงๆมาใส่แทนครับผม <laughs> เพราะว่าตอนเข้ามามันเหมือนมีหน้าไอ้เจ้าแจ็คครับผมใช่ไหม ตอนนั้นอะแต่พี่ไม่ได้สังเกตตอนแรกอะเออห้องแดงแบบนี้ก็ได้หุยไม้กางเขน ว้าวทุกคน ไม้กางเขนจับเจ้ารัดไหม จับเจ้ารัดได้ไหมเฮ้ยอะไรมาเดินเองทำไมเนี่ย อะไรวะน่ะ มีพิมพ์ด้วย <laughs> อุ้ยมีไม้กางเขนครับผม จับใครดีวะ เอาไปไอ้โอ้โห เอาไปจับใครดีวะ ฟิกเกอร์ปะ อุ้ยเต้ ambush ambush ดิ ambush ดิมันต้อง ambush ดิวะโหแล้วของโคตรเยอะเลย อ่าใช้ก่อน วิ่งครับผม เฮ้ยเดี๋ยว อะไร ตัวก็ตกใจหมด อะไร โอ้โหทุกคนห้องนี้ครับผมห้องนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีเฮ้ยเกมนี้มันไม่มีเทียนกับไฟฉายที่ว่าลืมไปใช่ไหม เออว่ามันไม่มีเทียนกับไฟฉายครับผม เฮ้ยนี่เราวิ่ง speed ได้ตลอดเลยนะ ทำไปเล่นไปครับผม เนี่ย มันกด speed ได้ตลอดครับผมเพราะว่ามันมียาไม่จำกัดโอ้โหจะจำกัดตอนวิ่งเนี่ยแหละ แต่มันก็เร็วดีนะใช่ไหมล่ะ โอ้ยต้องชูกุญแจด้วย อ่านี่แต่มันมีเทียนนะ แต่มันมีเทียนนะ ไม่รู้เทียนมันจะหมดหรือเปล่าครับผมลองถือดู ห้องที่เท่าไหร่สามสิบเก้า <laughs> ลองถือไปเรื่อยๆครับผม เอา สี่สิบแล้วฮะนี่ไง พี่ว่ามันต้องมีสกีดว่ะเกมเนี่ย มีไหม เทียนช่วยอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลย <laughs> เออเว้ยเออมันก็แปลกดีครับผมนะ วิ่งครับผมสี่สิบสาม ตีตีเอ้ยโอ้โหนั่นไง นั่นไง แล้วคือพวกก็ไม่ได้ใส่มาไง กูจะบ้า กูจะบ้าแล้วครับผม ไม่ใส่มาแต่อยากมีเจ้าเดฟ มันไม่ได้เพื่อนไอ้ดีมันห้องโอ้โหย เอาละครับผม นี่ห้อง Figure ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้ของเราเต็ม max มากเลยบอกเลย อะไรวะเนี่ย เคาน์เตอร์เหรอ เอ้า อะไรเนี่ย <laughs> Figure โคตรน่ารักเลยว่ะ เราย่อไม่ได้ครับผม เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเนาะ โอเคครับผมหนึ่งดาวฮะ Figure มันอยู่ไหนวะ ไว้เขียนจับมันเลยได้ไหม ฉันจะหมั่นไส้แล้วนะ มันอยู่ไหนวะ อ่ากระดาษกดศูนย์ โอ้โห โอ้โห โอเคงั้น ฉันว่าฉันเก็บให้หมดก่อน เฮ้ย เหมือนมันเดินเหรอ ไม่มันเดินอยู่ไหนอะ ข้างบนหรือข้างล่าง อ๋อหนังสือมันจะโด่งมาเงี้ยเหรอ เนี่ยปะอ๋อ คือให้ดูหนังสือที่มันโด่งมาครับผมทุกคน <laughs> พี่ฮะอะไรคือโด่งมาฮะ <laughs> เออยังว่าอยู่ <laughs> ไม่มันออกมาพี่เรียกไม่ถูก ไอ้ที่มันแบบฉลับออกมา แต่มันก็ฉลับหลายอันป่าวะ เฮ้ย Figure นายพี่อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว ไอ้ Figure ถามจริงๆเออมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันมีไอ้นี่เหมือนเดินอยู่นะเห็นไหม มันก็เพื่อมอยู่นะ เอาละครับผมดูเลขก่อนศูนย์เท่ากับเก้าครับผมเก้าสาม หก เก้าสามหกเจ็ดหนึ่ง จบเลยเหรอเก็บของปุ๊บเก้าสามหกเจ็ดหนึ่ง Figure มันหายไปไหนวะ เอ้า ทุกคน Figure หายว่ะ เราช่างมันเถอะ เก้า สาม หกเจ็ด หนึ่ง อ่ะเปิดดิเว้ย ไม่ใช่ตรงไหนอ่ะโอ้ข้างๆ แค่เนี้ย <laughs> เออแค่นี้เหรอวะเฮ้ยทุกคนเพิ่งสังเกตเห็นประตูไหมมันประตูที่สี่สิบเจ็ดนี่หว่าใช่ปะ มันเป็นประตูที่สี่สิบเจ็ดครับผม ซึ่งมันไม่อ้าวมันไม่ใช่นะนั่น มันไม่ใช่ประตูที่ห้าสิบนะนั่น ไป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 ไม่ต้องสงสัย ไปครับผมยาหมดก็กินใหม่ นี่ยาหมดก็กินใหม่ คราวนี้แหละเราจะใช้ให้แบบสุดโต่งเลยครับผม อะไรเนี่ย กดอันนี้ใช่ไหม อ่าไม่มีเจ้าเจฟว่ะยังไม่มีเจ้าเจฟครับผมเกมนี้เนาะ โอเคครับผมหลายๆเกมนะผมที่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่า fan-made อย่างเงี้ยคือมันอัปเดตเจ้าเจฟมาหมดแล้วครับผมแต่อันนี้ยังไม่มีนะ หรือว่ายังไม่มีครับผม สกีดก็ไม่มียังไม่มีอะไรเลยเนี่ย เอ้าบอกเขาว่าไม่มีโอ้โห ดูนั่นนายหรือเจ้าบ๊อบบี้โอ้โห ที่เออกอบบินเอ้าโอ้ประตูที่ห้าสิบหกเป็นต้นไป อะไรอ่ะ ใช้หนึ่งร้อยลูกบิดอ่ะในการซื้อกุญแจโครงกระดูก แล้วอ่าวิตามิน ฉันว่าฉันก็หาเงินมาเรื่อยๆนะแต่ไอไอไอลูกบิดน่ะมันไม่มีอยู่ในเกะเลยเว้ยมันมีแต่ยาครับผม คือเกมเนี้ยยามันจะอยู่ในในเกะซึ่งไอลูกบิดอะไรที่มันพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่นะ สวัสดีน่ะนายเจ้านายคือเจ้าเจฟกันเหรอเจ้าเจฟเวอร์ชันนี้มันน่ารักดีว่ะมันมือมันแบบกุ้งเงงงงเงง <laughs> ฉันไปแล้วนะ ฉันไม่มีตังค์ซื้อนายหรอก ฉันแค่จะบอกอะ เอาละครับผมยาวิตามินเริ่มไม่มีแล้วอะตอนนี้ เออเออนั่นไงใช่ไหมไอเนี่ยมันคือเจ้าเจฟห้องแดงครับผม มันมาให้ตกใจเล่นๆ ไป โอเคไม่มีละไม่มีไม่มียาละเริ่มไม่มียาละ เฮ้ยนี่ไงลูกบิด เขาพูดถึง <laughs> เขาเรียกมันคือลูกบิดเว้ย อ่าเหมือนเงินนะผมเราไม่มีกุญแจหัวกะโหลกด้วยเสียดายเราต้องวิ่งอีกรอบใช่ไหม หรือไม่เราก็ต้องเก็บเงินมาให้มันครบร้อยตั้งแต่แรกเว้ย นั่นแหละผม เฮ้ยเอาแล้วผมช่วงแรกๆมันจะมียาให้เยอะนะช่วงนี้ไม่มีนะผมเพราะฉะนั้น เก็บยาไว้ด้วยนะผม เราได้เทียนอีกแล้วอ่ะ เอาไปทำอะไรวะเทียนเนี่ย อ่ะมาให้ก็เอาไปเถอะโอ้โห double เทียนครับผมทุกคน อะไรวะ มาดิ มาดิเว้ยฉันมีไม้กางเขนน่ะ ฉันไม่กลัวนายหรอกหุ้ยไม้กางเขนอีกแล้ว เอาครับผม คราวนี้แหละคราวนี้แหละฉันจะสละไม่เมื่อกี้ห้องเมื่อกี้อะฟิกเกอร์อะเอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ยพี่เหยียบไอ้นี่ว่ะ โอ้ย อ๋อพี่เหยียบไอ้นั่นนะ โอ้โหแล้วเทียนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยที่เหยียบกับดักอะโอ้โหแล้วกับดักโอ้โห ทุกคนดูดีๆนะกับดักโคตรเยอะครับผม โอ้ยมีทุกอย่างก้าว เดี๋ยวนะ อ่าเขาวาง pattern ห้องผิดหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> ทำไมห้องนั้นแล้วก็มาเป็นห้องนี้ห้องนี้แล้วก็ไปเป็นห้องนั้น ตอนนี้เรามีไม้กางเขนถึงสองเลยครับผม ซึ่งแน่นอนนะเดี๋ยวพี่ถือไว้เลยดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ไง นี่ไง โอ้โห แล้วมันไม่มีไฟอะ มันไม่มีไฟมันเลยเดินยาก สลัดไม่มาแล้วเหรอวะ เนี่ยกุญแจหัวกะโหลกอะเราไม่ เราไม่มีอะ โคตรเสียดายเลยครับผม ไม่รู้เลยว่าในห้องมีอะไร แต่ไม่เป็นไรหรอกฉันสามารถไปได้ถึงชั้นร้อยได้อุ้ยโอ้โห อันนี้ถึงก็ต้องหยุดเดินอ่ะโอ้โห อะไรวะ มีเสียงด้วยทุกคน คืออะไรอ่ะ เฮ้ยจะตกแมปไหมเนี่ย เฮ้ย นี่เราจะตกแมปไหมเนี่ยอันนี้พี่หาดูเลยครับผม ไม่มีอะไรอ่ะตีกลับอีกครั้งคืออะไรวะ คืออะไรก่อนวะ <laughs> ดูถือไม้กางเขนรอจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับผม เบาจัด เบาจัดครับผมโอ้โห บิดดีจังหวะนี้โอ้โหบิดเยอะก็ไม่ได้ บิดเยอะก็ไม่ได้โอ้โห เอาละผม ไม่ต้องไปสนใจฮะเดินหน้ามันต่อไปหุยชั้นร้อยแล้ว เอ็มพุดล่องหนหรือเปล่าวะ <laughs> เออว่ะเฮ้ยทุกคนดูดิ เฮ้ยนี่คือชั้นร้อยครับผม เอาละฮะถูกจะได้ใช้ไม้กางเขนแล้ว หวังว่าฟิกเกอร์ไหนจะไม่ไป bug อีกนะห้องห้าสิบก็ bug ห้องไหนก็ bug ครับผม อันนี้เราเปิดได้เลยไหม เฟยแมม ยังเปิดไม่ได้ครับผมต้องไปหาไอ้นั่นก่อน คือคันโยก มาแล้วครับผมฟิกเกอร์อ้าว นายไม่กลัวไม้กางเขนเลยเหรอ มันไม่กลัวไม้กางเขนเลยอ่ะทุกคน ข้างล่างมีเอ้ยมีข้างล่างด้วยครับผม เอาละฮะ โอ้ฝากของเหมือนกันครับผม กางเขนเหรออะเอากางเขนไว้เหรอโอ้มันเอากางเขนไว้ได้เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย คืออะไรวะ โอ้มันมีอัปเดตข้างล่างเหมือนกันครับผม อะไร <laughs> คือมันไม่กลัวไม้กางเขนเลยอะฟิกเกอร์แล้วมันวิ่งทำอะไรของมันเนี่ย แล้วแต่แล้วแต่ครับผมตอนนี้เราต้องหากุญแจ เฮ้ยมันมีห้องไฟตรงนี้ด้วย เอานี่ลิฟต์ครับผม ฉันขึ้นลิฟต์แล้วกลับบ้านเลยไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้สินะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันเอากุญแจไปขันห้องไฟก่อนน่ะในเมื่อนายไม่ยอมรับ ไม้กางเขนของฉัน ฉันก็ไม่รู้จะเล่นทำไร เนี่ยนายไม่กลัวไม้กางเขนจริงๆเหรอ เอาไปใส่มันได้ไหม ไม่ได้เอาไปใส่พี่ก็ไม่เห็นฉากจบดีใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฉากจบก่อนดีวะ เหลือจะเชื่อเอาเปิด สวิตช์ไม่พอเปิดกล่องไฟฟ้า เออ มันใช้สวิตช์ด้วยเหรือวะเนี่ย อ๋อมาโอ้มันต้องมาหาสวิตช์ข้างในนี้ด้วยเหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมไอ้เจ้าฟิกเกอร์มันวิ่งมันเดินทำอะไรมัน อ๋อ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาละผม ตับโอ้ยตับใดที่มันไม่กลัวไม้กางเขน โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> ต้องใช้ถึงสิบเลยนะโอ้ยทุกคน โอ้ <laughs> ต้องถือไม้กางเขนขนาดนี้ยังไม่ทำอะไรอีกเหรอเออไม้กางเขน ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย อืม นี่ไม้ยูคาลิปตัสหรือเปล่าแปดครับผมใช้แค่แปดอันเองนะ ใจจริงพี่ก็อยากเอาไม้กางเขนไปปาใส่มันเหลือเกินนะ แต่นั่นแหละกลัวทุกคนจะไม่ได้เห็นฉากจบครับผม เออไปดีกว่าเบื่อไปแล้ว มา เปิดไฟครับผม ทำไงอ่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรวะ เอาฉันใส่ครบแล้วไง คืออะไรขึ้นไปในลิฟต์ได้เลยเหรอหรือยังไง อ๋อ ขึ้นไปในลิฟต์ได้เลยครับผมทุกคน เอาแล้วเมื่อกี้คืออะไร Figure มัน มันวิ่งไปโดนเผาใช่ไหม แล้วไม่มีแอนิเมชันโดนเผาหน่อยเหรอ <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เข้าลิฟต์เองกดเองด้วย เอาเอาทุกคน เอาเรียบร้อยครับผมทุกคนวู้ <laughs> คืออะไร คืออะไรจากจบแบบนี้เลยเหรอ ขออีกทีได้ไหมเอาเอาไม้กางเขนไปทุ่มได้ไหมพะโถเอ๋ยไม่มีอะไรเลยครับผมทุกคนเบาหวิววะแอนเดอร์เบาหวิววะผมเกมนี้ก็ยังไงครับผมทุกคนใครอยากเล่นนะผม Doors but Bad V สอง นะผมก็ลองพิมพ์หาก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม